เดี๋ยวผมเอามาคืนนะครับ
ว่าแล้วตลกทำอะไรก็ไม่ติด
ครับผม ตอนนี้ก็คือทีมงานจริงๆมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นคู่หูผมเลยพอดีวันนี้เป็นลำไส้อักเสบนะฮะเมื่อวานกินส้มตำไปนะครับก็เลยมา
ดันมากินเมื่อวาน
ไม่ได้นะครับ นี่เพลงฉ่อยใช่ไหมฮะเพลงพื้นบ้านเพราะคนเราเนี่ยเราสามคนเวลาทำอะไรก็ทำแบบไทยๆเพราะว่ากินของไทยใช้ของไทยเที่ยวยังต้องเที่ยวเมืองไทยเลย
อ่า อ่า อ่า
นะครับขนาดไปขี้ก็ต้องไปขี้ที่
สุโขทัย
อย่างนั้นเชียวครับ
นั่นไง สักนิดหนึ่ง
ครับผมอ่ะโอเคอันดับแรกเพลงฉ่อยใช่ไหม
ก่อน
เพลงฉ่อยนี่ขึ้นยังไงครับคุณลองขึ้นเลยฮะ
คิดว่าผมขึ้นได้ไหม
อ่ะลอง
คุณดีกว่า
อ่ะคุณครับ
อ่ะคุณขึ้นยังไงอ่ะ
เพลงฉ่อยนะครับเอาขึ้นไม่เป็นนะฮะ
ไม่เป็น
ใต้ผมนะครับ
อ่ะคุณ
เสียงไม่ค่อยดีซะด้วย นะ เออใช่ไหม เออ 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 ชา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 เออ เออละชาเออวันนี้มาร้องเพลงฉ่อยละกันสักหน่อยพี่น้องมันไปเถอะทำนองเพลงไทยเอชา เอชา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 อร่อยแม่ ไทยแลนแดงแฮปปี้ งานนี้นะเป็นงานใหญ่ทางโรงเรียนชายแล้วก็เป็นคนมาเชิญ บังเอิญเราก็มาได้
ธรรมดาเราจะไม่มาไอ้นี่ไม่ธรรมดาเฮ้ยเราเลยมาได้
สามคนมากันสามคนมากันสามคนเราไม่มีขาดใคร
เอาผมไตร
ผมโจ
และนี่ผมเสตัวใหญ่ใหญ่
สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีทั้งน้องพี่ๆทั้งหญิงทั้งชาย
สวัสดีผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้หญิง
สวัสดีผู้หญิงและที่ไม่ใช่ผู้ชาย
สวัสดีผู้ใหญ่และที่ไม่ใช่เด็กๆ
สวัสดีเด็กเล็กที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่
โอ้ ร้องอย่างอื่นมั้งสิ
เอาขึ้นมา
หันมาดูคนดูและที่มานั่งดูแม่พอดูคนดูเราก็ชื่นใจ บางคนมาเดียวบางคนมาคู่ มองดูก็จะรู้ได้
ไอ้คนไหนมาเดียวหรือมาคู่ แกมองดูรู้ได้ยังไง
ดูผู้หญิงดูผู้ชายดูง่ายจริงๆดู
จริง
ผู้หญิงดูง่ายใหญ่ ผู้หญิงมีผัวหรือว่ายังไม่มี
ทำไม
การเดินวิธีจะแตกต่างกันไป กันไปแล้วแต่ว่ากันไป
ผู้หญิงมีผัวหรือว่ายังไม่มีแกมีวิธีดูการเดินยังไง
ดูยังไงดูหน้าเดินยังไงถ้ายังไม่มีผัวจะเดินตรงเข้ามาถ้ายังไม่มีผัวจะเดินตรงเข้ามาถ้ามันจะไม่คดขวามันจะไม่คดซ้ายถ้ามีผัวแล้วเดินตรงมาทางนี้สะดุดโน่นชนนี่ชนเก้าอี้เรื่อยไป
เป็นยังไงอะถึงได้เป็นอย่างนั้น
มันเป็นอาการละเสียศูนย์ไง
โอ้โห
เดี๋ยวศูนย์
ศูนย์เนี่ยเดินอย่างเงี้ย โจเอ๋ยเศษเอ๋ยเดินมาทางนี้ขอถามสักทีแล้วก็จะได้ไหม
อ่ะมาเลย
โบราณว่าไว้ยุงร้ายกว่าเสือ แกเชื่อโบราณไหม
เชื่อ
ลองสิ
ลอง
ทำไม
ตกใจหมด
โบราณว่าไว้ยุงร้ายกว่าเสือฉันเองก็เชื่อโบราณว่าไว้
ว่าไว้แล้วก็ว่าไว้ยุงร้ายกว่าเสือแกเชื่อแน่นะมาฉันจะถามพวกแกใหม่ มีมุ้งอยู่สองมุ้ง
สองมุ้งอ่ะ
มีมุ้งอยู่สองมุ้งมุ้งเสือมุ้งยุงแกจะเข้ามุ้งไหน
มุ้งไหน
มุ้งไหน
ถ้าเข้ามุ้งเสือเปอร์เซ็นต์ตายสูงจะเข้ามุ้งยุงเพราะมันเป็นมุ้งใหญ่
ถ้าเป็นฉันนะฉันไม่เข้าไปหรอกถ้าฉันก็นอนข้างนอกก็เพราะมันปลอดภัย
เขาขังยุงไว้ในมุ้งไม่ให้ยุงออกมาแล้วมึงเข้าไปหา
ยุงมาทำไม พระเอชา เอชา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  หน่อยแม่ อ๋ออันนี้เป็นเพลงฉ่อย
เพลง
นะครับเป็นเพลงฉ่อยเอ๊ะต่อไปเรามีเพลงอะไรครับ
มีเพลงเกี่ยวข้าว
เพลงเกี่ยวข้าวเพลงอีแซวใช่ไหมเอ๊ะอย่างเพลงเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนี่ขึ้นยังไงฮะ
เอิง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 เอย
เฮลเอาเฮลเฮลคำพระท่านว่านานาติตังละคำพระท่านว่านานาติตัง
ร้อยคนร้อยอย่างเหมือนกันละสิ
เฮลเอาเฮลเฮลตัวฉันชอบกิน
ตัวฉันชอบนอน
ฉันชอบละคร
ฉันชอบดนตรีเฮลเอาเฮลเฮลฉันชอบหน่อตรง
ชอบหน่ออะไร
ฉันชอบหน่อไม้
ชอบหน่อปีเฮลเอาเฮลเฮลฉันชอบกุ้งนา
ชอบกุ้งฝอย
ฉันชอบดมหอย
และฉันชอบดม
เอ้ยอะไรนะ
เอา
ชอบกุ้งนาง
ชอบกุ้งฝอย
ก็ชอบดมหอย
ชอบดมลอตเตอรี่เฮลเอาเฮลเฮลจะชอบเล่นม้า
ฉันชอบเล่นมวย
ฉันชอบแทงหวย
แล้วจะชอบแทง
เอาอีกแล้ว
เอา แกลงตลอด
ชอบเล่นม้า
ชอบเล่นมวย
ชอบแทงหวย
ชอบแทงลอตเตอรี่เฮลเอาเฮลเฮล
คนอะไรแทงลอตเตอรี่
แทงลอตเตอรี่ดมลอตเตอรี่
จะไปดมทำไม
อ่ะต่อไปครับ อย่างหนึ่งความสามารถ
อะไร
อันสำคัญเลยที่ศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดพิษณุโลกจริงๆนครสวรรค์ก็มีใช่ไหมครับเมา
อ่า มี มี
การแข่งขันพากษ์เรือยาวไม่ใช่แข่งขันเรือยาวแต่จะมีวิธีการพาก
ใช่พิจิตรก็มี ใช่ จะมีคนภาค
จะมีคนพากเรือยาวตอนนี้ผมก็เวลาไปทอล์กโชว์ที่ไหนนะครับเราสามคนก็จะสามารถ
เรือยาว
เอานำ การพากเรือไปสอดแทรกด้วยนะครับวันนี้
อ่า
ต้องมีร่องน้ำแดงกับร่องน้ำน้ำเงิน
ใช่ใช่
ใช่คราวนี้เรือสองเรือจะชื่ออะไร เรือหนึ่งเป็น รางวัลพระราชทานภรัณยูขำน้ำคู
อ่าอีกเรือนึงอีกเรือนึง
อีกเรือหนึ่ง อะไรดี
เอาที่ไหน
เอาที่ไหนเอานครสวรรค์แล้วกัน
อ่า
เอ้ยแต่นครสวรรค์ไม่มีนะเล่นแข่
เขาไม่เล่นแข่ง อ่า
งกับกรรมการนี่แหละ
อ่า
นะเอากรรมการทั้ง5คนนั่งเรือในร่องน้ำแดงเรา3คนอยู่ร่องน้ำน้ำเงิน
ใช่ ใช่มาแข่งกัน
มา แข่งกัน ขอปล่อยตัวหน่อย
เอาเลยนะ
เอาปืนแบบดังๆเลย
ปุ๊บ
โอ้ย
อะไรดังกว่านี้อีก
ดังๆตบดังกว่า
บ้านนี้มีแต่ประทัด
เอาไหม
เอาใหม่ใช่ไหม
ปังเสียงปืนดังปุ้งเทวดาสะดุ้งตอนนี้เรือพระราชทานนายภรัณยูออกมาแล้วตอนนี้แข่งกันคณะกรรมการกำลังจับปากกาให้คะแนนติ๊กติ๊กติ๊กโอ้โหติ๊กแล้วติ๊กติ๊กแล้วติ๊กการจะเข้าเส้นชัยจะถึงเส้นชัยหรือไม่
ก็เรือก็ออกมาแล้วว่าจะเข้าเส้นชัยไหม ก็พายกันไป พายกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงไปเองเนาะ
พายกันไปแล้วจะถึงไม่เองก็ในร่องน้ำแดงกับร่องน้ำเงินตอนนี้เรือทั้ง5คนทั้งคณะกรรมการจากนครสวรรค์ที่หนีเรือพระราชทานนายภรัณยูกับโลกขจี้ฝุ่นจะลงตลาดไม่รู้หมูรู้จักผู้ว่าหรือนายอำเภอ
พอเลยเรื่อยๆไปก็ติ๊กติ๊กเราก็พูดของเราไปเรื่อยนะเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เอาเขาก็ติ๊กไปเลยคะแนนเขาใส่ใหญ่แล้วใส่ใหญ่แล้วตอนนี้จี้หนีทางคณะกรรมการกำลังให้คะแนนตอนนี้จี้หนีฝุ่นจะลงตกตลาดไม่รู้ใหญ่อีก200ไปเลยจะเข้าเส้นชัยหรือไม่
ตอนนี้ก็จี้หนี
โอ้ย
อะไรแล้ว
โอ้ยพากเรือเป็นไหมเนี่ย
ก็ไม่อย่างเงี้ยพากอย่างนี้แหละอย่าง
ก็ใช่
พากแล้ว
นี้แล้วมันพากยังไง
พากเร็วเลยแต่อย่างนี้ตอนนี้เอาโหตอนนี้เรือพระราชทานตรงนี้จี้หนีก็จะถึงเส้นชัยในที่สุดนายภรัณยูขำน้ำคูได้รับรางวัลนะครับพระราชทานไปแล
เบา โอ้
้ว
เป็นไร
โอ้โหไม่ช่วยกันเลยอ่ะ มียาดมตาโป๊ยเซียนไหม
ไง ทำไม เนี่ยไปนัดกันเด็กๆแล้ว
ครับก็อย่างนี้ก็พออะไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่ความสามารถผมมีนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอความสามารถไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ